สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับคุณครูเสือ วันนี้ครูจะมาสอนในรายวิชา ดนตรีชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามนะครับ อ่าวันนี้ครูจะมาสอนเรื่องอะไรนะครับ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง การขับร้องหรือการร้องเพลงนั่นเองใช่ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับ อ่ามาดูความหมายของการขับร้องกันนะครับ คืออะไร การขับร้องก็คือ การเปล่งเสียงร้องเพลงออกมาให้ตรงตามจังหวะและทำนองของเพลง ออกเสียงชัดเจนถูกต้องตามเนื้อเพลงและอารมณ์ของเพลง อ่าเรามาทราบความหมายของการขับร้องแล้วใช่ไหมครับ อ่าต่อไปเรามาดูเรื่องการขับร้องเบื้องต้นนะครับ ขับร้องเบื้องต้น ข้อหนึ่ง การขับร้องเพลงทุกครั้งจะต้องออกเสียงให้แจ่มใสชัดเจนนะครับ ข้อสอง ออกเสียงให้เต็มเสียงไม่ดังหรือเบาจนเกินไปนะครับ ข้อสาม ออกเสียงแต่ละเสียงให้ตรงตามทำนองอ่า ข้อสี่ ออกเสียงตามคำร้องหรือเนื้อร้องให้ถูกต้องชัดเจนนะครับ ข้อห้า ขับร้องให้ตรงตามจังหวะของบทเพลงอ่าข้อนี้มีความสำคัญเหมือนกันนะครับว่าเวลาร้องเพลงมันต้อง ตรงตามจังหวะของบทเพลงอ่าข้อหก ใส่อารมณ์ความรู้สึกรวมทั้งท่าทางในการขับร้องให้เหมาะสมด้วย ข้อนี้ก็มีความสำคัญนะครับ เวลานักเรียนออกไปร้องเพลงยืนถือไมค์นะครับ มันก็ต้องมีการ ใส่อารมณ์เข้าไปร่วมกับบทเพลงมีการมีท่าทางประกอบไม่ใช่ว่ายืนแข็งเป็นหุ่นใช่ไหมครับ มันก็ดูไม่น่าฟังไม่น่าแบบ ดูไม่มีอารมณ์ในการร้องเพลงใช่ไหมครับอ่ามันก็ต้องมีอารมณ์ ศิลป์ด้วย ต่อไปข้อเจ็ด แบ่งวรรคตอนและควบคุมการหายใจให้ถูกต้องเหมาะสม ข้อแปด ฟังเพลงจากการขับร้องของผู้อื่นอยู่เสมออ่าข้อนี้ก็มีความสำคัญนะครับ ฟังจากของคนอื่นเพื่อที่เราจะได้พัฒนาตนเองอยู่ตลอดนะครับ ข้อเก้านักเรียนต้องมีความมั่นใจ ในตัวเองนะครับ อ่านักเรียนทราบแล้วใช่ไหมหลักการร้องเพลงว่ามีอะไรบ้างต่อไปจะเป็นการขับร้องมีทั้งหมด สองประเภทนะครับ ประเภทของการขับร้อง หนึ่ง การขับร้องเดี่ยวอ่าสองการขับร้องหมู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูการขับร้องเดี่ยวกันเลยครับ การขับร้องเดี่ยวก็คือการขับร้องเพลงคนเดียวอ่าซึ่งผู้ขับร้องต้องมีความแม่นยำในเรื่องของจังหวะและทำนองเพลง มีเสียงไพเราะสามารถถ่ายทอดอารมณ์เพลงมาสู่ผู้ฟังได้อย่างถูกต้องอ่าการร้องคนเดียวเนี่ยต้องแม่น ต้องแม่นในเนื้อร้องแล้วก็แม่นในแม่นยำในเรื่องของจังหวะใช่ไหมครับเพราะว่าเราร้องคนเดียวอ่าไม่มีเพื่อนเลยใช่ไหมครับเป็นการขับร้องหมู่นะครับการขับร้องหมู่คือการขับร้องเพลงตั้งแต่สองคนขึ้นไปใช่ไหมครับเป็นการขับร้องที่ใช้บทเพลงที่มีจังหวะและทำนองเพลงเดียวกันนะผู้ขับร้องต้องร้องอย่างพร้อมเพรียงกันนะต้องมีความสามัคคีกันพร้อมกันให้ถูกต้องตามจังหวะและทำนองเพลงอ่าเห็นไหมครับการขับร้องหมู่ก็จะ มีตั้งแต่สองคนขึ้นไปอ่าจากภาพนักเรียนเห็นไหมครับ จะต่างจากการขับร้องเดี่ยวก็คือการขับร้องเดี่ยวคือคนเดียวอ่า ขับร้องหมู่ก็จะมีหลายคนสองคนขึ้นไปเดี๋ยวครูจะมีคลิปตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะครับ คลิปนี้เอามาจาก โรงเรียนสมัยศึกษานะครับอ่าจากคลิปให้นักเรียนดูนะครับว่ามีเพื่อนเราหรือเปล่าเออที่ขึ้นไปร้องเพลงเพลงรักพ่อไม่มีวันพอเพียงนะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับนักเรียนได้ฟังกันไปแล้วนะครับขับร้องหมู่โดยนักเรียนโรงเรียนสมัยศึกษาในบทเพลงรักพ่อไม่มีวันพอเพียงนะครับอ่าเป็นไงบ้างครับไพเราะมากเลยนะครับ สรุปเนื้อหาสาระสำคัญในคาบนี้นะครับก็คือหนึ่งการร้องเพลงคืออะไรคือการเปล่งเสียงออกมาเป็นถ้อยคำให้ถูกต้องตามจังหวะ ทำนองที่กำหนดไว้นะครับ การขับร้องก็จะมีสองประเภทหนึ่งคือการขับร้องเดี่ยวก็คือการขับร้องคนเดียวใช่ไหมครับไม่มีใครเลยคือการขับร้องคนเดียวข้อสองก็คือการขับร้องหมู่อ่าการขับร้องหมู่ก็คือการขับร้องตั้งแต่สองคนขึ้นไปอ่า เหมือนคลิปที่ครูเปิดให้ดูเมื่อกี้นะครับที่นักเรียนโรงเรียนสมัยศึกษายืนร้องเพลงรักพ่อไม่มีวันพอเพียงนะครับอ่าก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวครูจะมีแบบทดสอบนะครับแบบทดสอบมาทดสอบนักเรียนกันหน่อยดูว่านักเรียนเข้าใจกันหรือเปล่านะครับเรียนในคาบนี้ การขับร้องเพลงได้ถูกต้องตามจังหวะและทำนองเพลงจะเกิดผลดีอย่างไรอ่าข้อหนึ่งบทเพลงมีความไพเราะ ข้อสอง บทเพลงมีความไพเราะน่าฟังข้อสามบทเพลงเป็นที่นิยมชื่นชอบ ข้อสี่ บทเพลงเป็นที่รู้จักทั่วไปอ่าให้นักเรียน คิดและตอบ ภายใน สิบวินาทีนะครับเดี๋ยวครูจะมาเฉลยนะครับ อ่าหมดเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเฉลยแล้วนะครับ ไป ไปครับอ่าการขับร้องเพลงได้ถูกต้องตามจังหวะและทำนองจะเกิดผลอย่างไรตอบข้อ สองนะครับ บทเพลงมีความไพเราะน่าฟังนั่นเองนะครับใครตอบถูกบ้างครับ เก่งมาก ใครที่ยังตอบผิดอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับนักเรียนก็ต้องไปทบทวน ทำความเข้าใจนักเรียนก็จะเข้าใจได้นะครับไม่ยากครับไม่ยาก ก่อนจะจากกันไปครูก็จะมีแบบ ฝึกหัดนั่นเองใช่ไหมครับแบบฝึกหัดคำสั่งให้นักเรียนลอกโจทย์ ให้นักเรียนลอกโจทย์ทำลงในกระดาษรายงานนะครับ หนึ่ง การขับร้องมีกี่ประเภทอ่าไม่ยากนะครับเรียนไปแล้วข้อสองการขับร้องเดี่ยวคืออะไร และข้อสามการขับร้องหมู่คืออะไรอ่าให้นักเรียนลอกโจทย์แล้วทำลงในกระดาษรายงานส่งครูในวันเปิดเทอมนะครับ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็ยังรุนแรงอยู่นะครับให้นักเรียนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคน ครูเป็นห่วงนะครับเปิดเทอมเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ